สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ Rungch ครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกม WarRobots อีกเช่นเคยนะก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ผมทำคลิปไปแล้วปุ๊บเนี่ย ก็คือพอลงคลิปไปปั๊บเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงของ WarRobots ก็คือเจ้า HAWK ครับผมสามารถที่จะผลิตได้ในโรงงานแล้วนะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบกันแล้วนะเพราะส่งข้อความมาบอกผมกันแบบว่าโอ้โหเต็มเลยว่า HAWK เนี่ยผลิตได้แล้วนะพี่โอเคผมทราบแล้วครับผมแต่ยังไม่ได้ลงคลิปบอกในวันนั้นก็คือคลิปเนี่ยมันลงซ้ำกันแล้วหลายคลิปเกินเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ผมลงคลิปบ่อยมากๆเลยนะหลายๆเกมก็รอคิวในการลงบางวันเนี่ยลงถึง3คลิปกันเลยทีเดียวเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเลือกดูกันได้เลยชอบเกมไหนสไตล์ไหนก็ ขออภัยด้วยนะที่ลงคลิปบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใครชอบเกมไหนแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกดูได้เลยครับผมตอนนี้ผมก็ทำคลิปอยู่ที่ บ้านของน้องมาร์คเนาะก็คือบ้านตัวเองก็อาจจะมีเสียงดังบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเวลาทำคลิปอะไรเงี้ย โอเคก็คือ HAWK เนี่ยผลิตได้ในโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคนที่เก็บชิ้นส่วนอยู่ในกิจกรรมเนี่ย ก็สามารถเอามาผลิตต่อได้เลยเพื่อจะได้ HAWK เร็วขึ้นนะสำหรับคนที่ชอบ HAWK ผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบ HAWK เช่นเดียวกันนะ แต่ผมยังไม่มีคนขับ HAWK มั้งถ้าจำไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ยังผลิตแล้วตอนนี้ผมผลิตรอแล้วครับผมนี่ ก็ผลิต HAWK ขึ้นมาเลยเพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยเราเคยสุ่มไว้อะไรไว้มันก็จะช่วยดันขึ้นมานะให้ได้ HAWK เนี่ยเร็วขึ้น นี่ครับ ผมก่อนผลิตเนี่ยผมมีชิ้นส่วนอยู่ 3,000 เนาะจากสุ่มตอนนี้ผมก็จะสุ่มเรื่อยๆนะแต่ดวงไม่ค่อยดีครับผมการสุ่มก็ดวงไม่ค่อยดี นี่ครับได้ของมาก็ เรียกได้ว่าไม่ดีเลยล่ะทีเดียว ได้คนขับอย่างเดียวครับผมนอกนั้นก็เป็นชิ้นส่วนนู่นชิ้นส่วนนี่นะเซลล์พลังงานก็เยอะมากๆประมาณนี้ครับผมและอีกข่าวหนึ่งก็คือช่วงก็ต่อกำลังจะมีการอัปเดต 7.0 เนาะที่จะเข้ามานะครับหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าโอโรชิเอ่ยโมดูลใหม่คนขับใหม่แหมพูดผิดเลยคนขับใหม่ของเจ้าโอโรชิก็จะมาด้วยนะ รวมถึงการเขาเรียกอะไรอะ การ buff การ nerf ต่างๆก็จะเข้ามาใน 7.0 เนาะการปรับสมดุลของหุ่นยนต์เนาะแผนที่ใหม่ ก็ต้องรอลุ้นกันในระบบ 7.0 เร็วๆนี้ครับผมใกล้แน่นอนการคาดเดาของผมเนี่ยคิดว่า น่าจะมาตามรอบนี้ครับรอบกุญแจที่กำลังจะหมดนะก็เหลือเวลา7วันอะไรประมาณนี้ก็น่าจะมาเพราะว่าสอดคล้องกับระบบปฏิบัติการเนาะระบบปฏิบัติการเนี่ยก็เหลือ7วันเหมือนกันเนาะก็เลยทำให้เดาได้ว่า น่าจะมาตอน 7.0 น่าจะมาตอนหมด เนี่ยหมดพร้อมกันพอดีครับผมกล่องส่งมอบพิเศษก็เหลืออีก6วันก็น่าจะประมาณอาทิตย์ หน่อยๆเนี่ยได้มีการอัปเดต 7.0 กันอย่างแน่นอนส่วนกิจกรรมที่เราทำกันไปแล้วนะเพื่อนปืนไฟที่เพื่อนๆบอกว่าพี่มันมาได้รับหรือยังอะไรยังไงแล้วมันจะอยู่ตรงไหนคือถามเข้ามากันมากๆเลยนะ คือกิจกรรมปืนไฟที่เราเข้าไปตอบในทีม B นั่นน่ะ ตอนนี้ยังไม่มีใครได้ปืนเลยนะครับผมคือแล้วก็ ยังไม่มีใครแจ้งมาว่าได้รับของรางวัลเลยนะถ้าเกิดตรงนั้นน่ะจุดที่ได้รับก็คือตรงจดหมายนี่ครับขวามือถ้าได้มันจะขึ้นตรงจดหมายนี้เลยว่าคุณได้รับปืนไฟเข้ามาแล้ว อันนี้เนี่ยผมจะช้านิดนึงก็คือตรงจดหมายตรงนี้นะสำหรับปืนไฟนะเพื่อนๆเนี่ยถามมันมากเลยพี่ทำไมผมยังไงตกลงมันได้หรือไม่ได้คือได้หรือไม่ได้เนี่ย ผมไม่สามารถจะตอบได้นะเราทำกิจกรรมเนี่ยเราก็หวังที่จะได้ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจด้วย ว่า มันเป็นการทำกิจกรรมเนาะ ไม่ใช่ว่าการันตีว่าทำแล้วมันต้องได้ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนกิจกรรมที่2ก็เช่นเดียวกันก็คือการสุ่มในวิดีโอก็คือสุ่มส่งรายชื่อเข้าไปให้ทาง GM สุ่ม นี่ครับวิดีโอตัวนี้โอโรชิก็เช่นเดียวกันนะอันนี้ไม่ทราบรายละเอียดเลยว่าเขาจะให้วันไหนยังไงไม่รู้ว่าจะให้พร้อมกับการอัปเดต 7.0 หรือเปล่าก็คือ1อาทิตย์เหมือนกันเนาะ มันก็คือได้รอบอาทิตย์เหมือนกันอะไรประมาณนี้ ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับผมไม่ชัดเจนนะ รู้แต่ว่ามีที่ให้กรอกรับรางวัลเป็นการสุ่ม ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยน่าจะเข้ามาในห้องหุ่นหรือช่องจดหมายอีกเช่นเดียวกันนะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคอยติดตามเอานะครับผม เพราะตรงนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะก็ต้องพูดไปตามตรงครับว่าอันไหนทราบอันไหนไม่ทราบเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มาถึงข่าวกันประมาณนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะช่วงนี้ ก็อย่างที่บอกครับผมก็จะลงรายละเอียดต่างๆนะตามที่เพื่อนๆสงสัยกันแล้วก็รายละเอียดเร่งด่วน อย่างเช่นกิจกรรมหรือ HAWK เนี่ยผมก็จะมาลงให้เพื่อนได้รับชมกันนะตอนนี้ก็ลงแบบธรรมดาไปก่อนครับผมเอาไว้เจอกันนะครับผม พรุ่งนี้ ต้องดูบรรยากาศก่อนตอนนี้มีพายุฤดูร้อนเข้าที่จังหวัดนครพนมเนาะ ก็ทำให้ไม่สามารถ stream ได้นะผมกำลังจะเตรียมตัว stream ภายในวัน2วันนี้ครับผมก็ติดตามชมเนาะสำหรับการเล่นกัน ก็จะมีการ stream อย่างแน่นอนครับวัน2วันนี้ ถ้าบรรยากาศมันไม่ดีจริงๆเนี่ย เราก็ต้องเลื่อนไปก่อนเนาะเพราะพายุเข้าเนี่ยผมก็ไม่สามารถ ใช้ไฟใช้ Wi-Fi ได้นะ มันอันตรายครับผม โอเค ก็เหมือนกับว่าไปอยู่ไหนก็มีแต่พายุเข้าเนาะมาจากสิงห์บุรีก็หนีพายุมาครับผมก็มาเจอพายุที่นี่ต่อ โอเคครับผมก็ขอให้เพื่อนเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดหรือว่าเรื่องของ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดๆเลยก็ดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ